ตอนนี้ทำให้เกษตรกรหลายกลุ่มในจังหวัดตามชายแดนภาคใต้ค่ะเกิดปัญหาเพราะว่าสินค้าล้นตลาดสินค้าการเกษตรมันเยอะแต่ส่งออกไม่ได้ส่งออกยากลำบาก
ครับ
ไม่มีในทุนหรือว่านักท่องเที่ยวมาซื้อด้วยนะคะอีกหนึ่งปัญหาก็คือไปพบการลักลอบขายเนื้อสัตว์แปรรูปจากต่างประเทศค่ะเพราะว่าราคาถูกกว่าทำให้มีเสียงเรียกร้องให้ภาครัฐเข้าไปแก้ปัญหาค่ะ กลุ่มเลี้ยงโคช่องเขตอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตด้านการเกษตรด้านปศุสัตว์ค่ะมีสมาชิกทั้งหมด 30 คนมีโคกว่า 200 ตัวนะคะเป็นกลุ่มที่มีการขุนเพื่อขายทั้งตัวแล้วก็แปรรูปเนื้อด้วยขณะนี้ต้องการตลาดรองรับที่แน่นอนค่ะโรงเชือดชำแหละแปรรูปที่ได้มาตรฐานเพื่อแก้ปัญหาเนื้อที่ลักลอบนำเข้ามาจากต่างประเทศที่มีราคาถูกกว่านะคะอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเกษตรกรด้านปศุสัตว์เหมือนกันนะคะก็คือกลุ่มแพะอารมณ์ดีอยู่ในตำบลบันนังสาเร็งอำเภอเมืองยะลาค่ะอันนี้เป็นฟาร์มที่เขาบอกว่าเลี้ยงแพะด้วยการเปิดเพลงให้ฟังอยู่เสมอเลย คล้ายๆเลี้ยงไก่อารมณ์ดีเลยนะ
อืม
นี่เป็นเทคนิคของเขานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาของการให้อาหารแล้วก็รีดนมแพะแบบนี้ค่ะเปิดเพลงเลยเหมือนกันค่ะหลักการเหมือนไก่อารมณ์ดีเลยก็คือจะทำให้แพะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ได้นมแพะที่มีคุณภาพดีแต่ว่าช่วงโควิดเขาเจอปัญหาเพราะว่านมแพะล้นตลาดค่ะก็เลยต้องหันมาแปรรูปนมแพะเพื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆเพื่อเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้นพัฒนาให้มีศักยภาพมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญต้องเก็บเอาไว้ให้นานมากขึ้น ฟาร์มก็ยังไม่ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์จากนมก็ยังไม่ได้มาตรฐานด้วยเพราะฉะนั้นต้องการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์จากนมแพะให้มีความหลากหลายมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับโดยสำนักส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยี ได้ช่วยพัฒนาศักยภาพการผลิตด้านการเกษตรนะครับหรือว่าด้านปศุสัตว์พื้นที่จังหวัดภาคใต้ โดยที่ว่าช่วยเพิ่มครับแล้วก็มีการปรับความรู้ให้กับชาวบ้านเพื่อเพิ่มศักยภาพ และความสามารถนะครับในการแข่งขันได้อย่างเต็มที่ด้วย เช่นในเรื่องของการรับรองมาตรฐานสินค้าการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์รวมถึงโปรโมทสินค้าและหาช่องทางการตลาดกับชาวบ้านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเช่นอาจจะเปิดตลาดให้ใหม่ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เขาทำออกมาเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามความต้องการของสังคมนะครับเพราะนั้นหลังจากนี้นะครับเราจะรีบทำงานแบบเร็วๆนะครับเพื่อมาสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับให้กับ ทางชุมชนจริงๆครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโคเรื่องแพะนะครับไม่ว่านมแพะแพะเนื้อหรือโคเนื้อแล้วก็รวมถึงไก่เบตงเนี่ยมันเป็นอัตลักษณ์ที่สำคัญที่อยู่ในพื้นที่นะครับเพียงแต่ว่าเราจะชูไอ้สิ่งเหล่านี้ให้แข็งแรงได้ยังไงเข้มแข็งได้ยังไง